สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเฮามาคุยกันถึงเรื่อง ข้อดีข้อเสียนะครับในการ ก่อไฟให้งัวนะครับ ว่ามันมีข้อดีแบบใดแน่ข้อเสียแบบใดแน่นะครับข้อดีก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องฮู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือ เป็นการไล่ยุงนะครับไล่แมลงนะครับแล้วก็ เพิ่มความอบอุ่นให้กับงัวนะครับ ข้อเสียนะครับข้อเสียหม้องนี้หลายๆคนอาจจะบ่ฮู้มาก่อนนะครับว่าการก่อไฟให้งัวนี่มีข้อเสียนำอยู่บ่นะครับ เดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟังนะครับ ก็คือ การก่อไฟให้งัวนะครับข้อเสียก็คือ งัวนะครับ มันจะไป สูดดมเอาควันนะครับคือเฮานี่เข้าใจว่าการให้ควันหลายๆนะครับ ก็คือสิมีประโยชน์ก็คือการไล่ยุงนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้คิดว่ามันมีข้อเสียนำนะครับข้อเสียก็คือเมื่องัว มันสูดดมควันเข้าไปหลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันก็จะกลายเป็นโรคปอดนะครับ หรือว่า โรคทางเดินหายใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหม้องนี้นะครับ เพราะว่า งัวนี่มันมีการสูดดมอยู่ตลอดนะครับ หลายๆมื้อซุมื้อซุมื้อนะครับ เป็นเวลาโดนๆนะครับก็เกิดให้งัวนี่มีควันเข้าไปสะสมในปอดนะครับเฮ็ดให้งัวนี่กลายเป็นโรคปอดได้นะครับ อันนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณาหม้องนี้นำนะครับ ก็คือการก่อไฟให้งัวน่ะมีทั้งโทษนะครับ แล้วก็ มีทั้งประโยชน์นะครับอาการ เป็นโรคปอดเป็นเกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยมันสิอาการเป็นจั่งใดแน่นะครับ ก็คือ งัวนี่นะครับ จะหายใจแห้งนะครับ มีอาการไอนะครับ แล้วก็งัวซึมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับให้สันนิษฐานว่าเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับก็เอิ้นปศุสัตว์ มาเบิ่งนะครับ มาฉีด ยานะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ควรหลีกเลี่ยงในการห่มควันให้งัวเป็นเวลาโดนๆนะครับคันมีความจำเป็นก็ให้ใส่ชั่วคราวนะครับ หรือว่าคันพ่อแม่พี่น้องมีทุนนะครับ การแก้ปัญหาหม้องนี้ก็คือคันพ่อแม่พี่น้องมีทุนนะครับ ให้ซื้อแพขะแยงนะครับ หรือว่าตะข่ายสีฟ้าๆนะครับ มาเย็บเป็นมุ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเย็บเป็นมุ้ง ล้อมคอกไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือสิซอยให้เฮาบ่ต้องมา ดังไฟนะครับบ่ได้มาห่มควันงัวนะครับก็สิลดอาการงัวเป็นโรคปอด หรือว่างัวมีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจหม้องนี้ได้นะครับ ก็คือ คันผู้ใดมีทุนนะครับ อันนี้ผมบอกถึงว่าคนมีทุนนะครับ แต่ว่าตะข่ายหม่องนี้ก็ข้อดีก็คือมันใช้ได้หลายปีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อาจจะผู้ลางคนใช้ได้ถึง 4-5 ปีนะครับ ครับ คันพ่อแม่พี่น้องนะครับ ต้องการที่จะจุดยากันยุงนะครับก็สามารถจุดได้นะครับ ควันมันสิน้อยกว่า แล้วก็แต่ว่าสามารถไล่ยุงได้อีหลีนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการไล่ยุงนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องมือใหม่มือเก่านะครับ สามารถเอาไป เฮ็ดแล้วก็ปฏิบัติได้นะครับ แต่ว่าการรมควันนะครับก็อยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าคันรมควันเป็นเวลาโดนๆนะครับ หลายๆมื้อต่อกันนะครับก็สิเฮ็ดให้งัวเรา เป็นโรคปอดนะครับ แล้วก็โรคทางเดินหายใจได้นะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการไล่ยุงนะครับ ก็จะเป็นเอาใบสาบเสือนะครับ มาขยำขยำนะครับ อัตรา1 ต่อ 1เลยนะครับ มาขยำขยำไว้นะครับ แล้วก็15มื้อนะครับ
ตะไคร้หอมก็ได้
เอามา ฉีด ไล่ยุงนะครับเพิ่นว่าอันนี้ก็ดีนะครับ
หน่อย
อันนี้คือเพิ่นแนะนำมานะครับเพิ่น
ตะไคร้หอมก็ได้เอานี่ ตะไคร้หอมก็ได้
แนะนำมาหรือว่าผู้ใดมี เคล็ดลับดีๆนะครับก็มาเว้าสู่กันฟังถึงเรื่องไล่ยุงนะครับ ตัวนี้ก็จะมาช่วยเหลือกันในพวก เกษตรกรเลี้ยงงัวคือกันนะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือกันนะครับ มา แบ่งปันแชร์ความรู้กันนะครับ พิจารณาหม้องนี้นะครับว่าการ สุมไฟให้งัวนะครับ การรมให้งัวรมควันมันมีทั้งโทษและก็ มีทั้งผลเสียนะครับ คิดไปคิดมาอาจสิผลเสียหลายกว่านะครับ ผลดีนะครับมื้อนี้ผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็ขอ จบคลิปกับ ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับ สวัสดีครับ